นี่คือข้าวจีปาเต้ เขาเรียกว่าข้าวจีปาเต้ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่เลย โอ้เยอะมากๆทุกคน มันจะนุ่มๆนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะซีให้ดู ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมที่ว่าค่อนข้างจะใหญ่นิดหน่อยนะอยู่ในซอยแห่งนี้นะจะลั่งใหญ่กว่าหมู่เลยครับทุกคนครับยาวเข้าไปถึงข้างในเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีวิวแบบแบบลาวๆแบบย้อนยุคนิดหน่อย นี่ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะทุกคน กราบสวัสดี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 ครับทุกคน <laughs> ทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะตอนเช้าๆอยู่ที่หลวงพระบางครับทุกคนครับเดี๋ยวพิมพ์จะพาทุกคนไปรู้จักกับ วันนี้พิมพ์จะพาทุกคนไปรู้จักกับเมนูอาหาร เป็นอาหารหนึ่งที่ว่า คนหลวงพระบางชอบกินนะคนนะแล้วก็ขึ้นชื่อครับ เดี๋ยวตอนนี้พิมพ์ก็เดินมาถึงหน้าร้านแล้วนะ แต่ว่านี่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่ามันคืออะไรนะ นี่ข้าวต้มนะยังไม่ใส่ตัวนี้นะทุกคน ร้านขายขนม ขนมขนมขนม สบายดี ซื้อปาเต้เลย เอาก้อนหนึ่ง บใส่เจ้าบอง เอา เฮ็ดตัวมาให้เลยเดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อยหนึ่งนี่นะทุกคนนี่ก็คือข้าวจีปาเต้นะทุกคนนะซึ่งว่าเป็นอาหารยอดฮิตของหลวงพระบางแหละครับทุกคนครับ เพราะว่าก็จะเห็นขายอยู่ทั่วไปตามแคมทางนะซึ่งว่าจะมีหลายร้านเลยครับซึ่งว่าเป็นร้านเล็กๆนี่แหละครับ นี่นะเดี๋ยวพิมจะพาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ดูวิธีเฮ็ด ไปเลยไปเลย นี่นะทุกคน ข้างในก็จะมีปาเต้นะปาเต้ที่ทำด้วยเฮ็ดโดยตับเห็นบ่ โดยตับแล้วก็ใส่มายองเนสมายองเนสแล้วก็ มีเจียวบองแล้วก็มีหย่อนะทุกคน นี่วิธีการทำ
ใช่
นี่ก็เป็นซอสพริกซอสเผ็ด ถ้าว่าคนในที่ว่าซอสเผ็ดก็สามารถใส่เจียวบองเลยนะทุกคน นี่ได้เยอะมากว้าว เปิดทุกมือว่ะ เปิดทุกมือจำแรงเลย นี่นะทุกคน จะค่ายกันแบบนี้นะ นี่ตัวนี้ที่ว่าทำเฮ็ดไว้สำเร็จละ นี่เราสามารถซื้อไปกินได้เลย นี่แล้วก็มีหยอนะทุกคนมีหยอแล้วก็มีหมูหยองหรือว่าช่วงมาเขาเรียกว่าหมูฝอย <laughs> แล้วก็มีแตงไทยแตงกวา แล้วก็มีห้อมนะ นี่ โอเค เขาได้ก็ 12,000 นี่ครับทุกคนครับได้แล้วนะนี่เขาเรียกว่าปาเต้ข้าวจีปาเต้ ข้าวจีปาเต้อันนี้นี่คืออาหารเช้านะทุกคนนะ เดี๋ยวพิมพ์กินอาหารเช้าหรือว่ากินปาเต้นี่แล้วเราพิมพ์จะพาทุกคนไปดูราคาบ้านพักนะทุกคนนะ ราคาบ้านพักหรือว่าโรงแรมเล็กๆอยู่ที่หลวงพระบางเลยครับเพื่อว่า FC คนไหนที่ว่ามาเที่ยวนะ ใจเด้อ ครับทุกคนนี่แหละครับ นี่คือปาเต้ซึ่งว่าข้างในเดี๋ยวพิมพ์จะไปถ่ายให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะข้างในคือว่าก้อนเดียวที่ว่าชิ้นเดียวที่ว่าอิ่มเลย ไปครับ นี่นะทุกคน เดี๋ยวพิมพ์จะไขให้ดูนะ นี่คือข้าวจีปาเต้ เขาเรียกว่าข้าวจีปาเต้ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่เลย โอ้เยอะมากๆทุกคน ว้าว นี่นะ ข้างในมันก็จะมีไส้เยอะเยอะมากนะทุกคนนี่ครับ นี่ก็จะมียอ ที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ ยอ แล้วก็มีไข่นะไข่ทอดที่ว่าทอดเป็นแผ่นแล้วก็มาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็มีหมูฝอยครับหมูฝอย <laughs> ที่ลาวเขาเรียกหมูฝอยหรือว่าหมูหยอง แล้วก็มีผักนะเป็นผัก ผักซีหรือว่าผักห้อมลาวผักซีลาว แล้วก็มีซอสพริกนิดหน่อยแล้วก็มีมายองเนสแล้วก็ มีปาเต้กับปาเต้ก็คือตับบดนะทุกคนนี่ครับเขาถ่าใส่ข้างในนี่นะ เห็นไหม ปาเต้ นี่ครับ แล้วก็เป็นนี่เขาเรียกว่าข้าวจี หรือว่าขนมปังนั่นแหละครับ มันจะนุ่มๆนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะซีให้ดู ว้าว อร่อยนะ แบบว่ามันจะแบบซุ่มซ่ำมากๆนะทุกคน <laughs> อร่อยครับ เพราะว่า ในราคาอยู่ที่ 12,000 กีบ เป็น นี่คืออาหารเช้าที่แบบ คนหลวงพระบางเขาชอบกินประจำนะทุกคน นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพิมพ์จะลองถามบ้านพักหลังนี้ดูนะ ว่าราคาแล้วก็มีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
เนาะ ห้อง91 92 99เนาะ จะเป็นห้อง99นี่เป็นห้อง Family
อ๋อเก่าๆห้อง Family
โดยมีสองเตียงเนาะเตียงใหญ่หนึ่งเตียงน้อยหนึ่งสินะ
โดย
ใช่ ตัวนี้นั่น550
ตัว Family เก่าๆนี่มัน550 บาท
โดย
ราคาเงินกีบอยู่ประมาณ250,000
โดย โดย250,000ตัวนี้
โอเค
กีบ
อ่า
ตัวนี้ก็คือกันเนาะแต่ว่าเป็นห้อง deluxe นะ
อือฮึ
deluxe ตัวทางหน้าเนาะมีระเบียงมี
นะฮะ
ห้องโถงใหญ่นี่ตัวนี้เนาะ
อ๋อ
มีอ่างอาบน้ำสินะ
ราคา
ราคาก็เท่ากันเนาะกับ500นี่ มีแต่
550 บาท
โดย550 บาทเนาะ ตกเงินลาวเราก็250,000เนาะ
เตียงเป็นอะไรเตียง
เตียง double
ดับเบิลเลย
เตียงใหญ่เลยเตียงใหญ่เลย
อ๋อ บ้านนอนได้ประมาณจักคน
กับสองคนสามกับลูกน้อยนี่ได้อยู่
ได้เยอะเนาะโอเค
โดย คือกันตัวนี้ก็คือกันเนาะตัวนี้ก็ 500มีแต่สามห้องทั้งหมดนี่
โอเค อ๋อ
ถือว่าแพงสุดซั่นเด้อ
อ๋อ
เรื่องนั้นล่ะก็เป็นห้อง450
อือฮึ
บาทนะ
นี่คือห้องที่แพงสุดมีประมาณ3ห้อง
โดย
550 บาทหรือว่าประมาณ250,000 กีบแล้วอย่างอีกห้องราคาถูก มี6ห้อง
ห้อง เดี๋ยว มีเตียงคู่หันสี่ห้อง
อ๋อ
ราคาเท่ากันเนาะ ตัวนี้มัน450 บาท
ห้องตัวราคาที่ลงมาคือ450 บาทประมาณ 200,000 กีบ
โดย ประมาณ200,000 กีบ
อ่า โอเค อ๋อที่ว่าราคาคือกันหมดเลยบ่นี่
โดยตัวนี้คือกันหมดเลยตัวนี้
โอเคได้ละประมาณนี้ได้
เออ
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะทุกคนนะซึ่งว่าจะตกแต่งโดยแบบของเก่าๆของโบราณ เก่าๆครับ ซึ่งว่าหลังนี้เนี่ยแหละครับมีราคาอยู่สองแบบนะทุกคนนะสองราคาซึ่งว่ามีห้อง ห้องหนึ่งราคาอยู่ที่ราคาตัวที่แพงสุดนะอยู่ที่550 บาท 550 บาทแล้วก็ และห้องที่ว่าโอเคและห้องที่ราคาถูกก็คือ ราคาที่ถูกก็คือประมาณ450 บาทหรือ200,000 กีบ นะครับนี่บรรยากาศทางด้านในนะทุกคนนะ ทางด้านในของบ้านพักครับ ซึ่งว่าเสียอย่างเดียวคือเราเข้าไปถ่ายในห้องไม่ได้นะเพราะว่ามันเต็มห้องเต็มครับ ห้องเต็มแล้วเราถ่ายไม่ได้ แต่ว่ามีรูปให้ดูอยู่ครับ ขึ้นเลย
ขึ้นมาชั้นเทิง
นี่ก็เป็นชั้นบนนะทุกคนนะมีสองชั้นครับ ทั้งหมดมีจักห้องก็รวมกันเลย
ทั้งหมดมีห้าห้อง
โอเคซึ่งว่าทั้งหมดนะทุกคนนะมี
มีเก้าห้อง
เก้าห้อง
โดยทางเทิงทางลุ่ม
เก้าห้องทางลุ่มจะจากห้องก่อน
ทางลุ่มมีสี่
ครับทุกคนครับมีทั้งหมดเก้าห้องทาง ข้างล่างมีสี่
เนี่ยชั้นเทิง ชั้นเทิง
ข้างบนมีห้าเนาะ นี่บรรยากาศอ๋อ
มันนั่งเล่น
นี่ครับ ข้างในก็เป็นประมาณนี้นะ โอ้
ชั้นสามนี่แท้เป็นชั้น
มีสามชั้นเหรอ
บ่ชั้นสามนี่เป็นชั้น
เป็นระเบียง
ที่เขาเอาเครื่องไปเมียนไว้ที่ซื่อสินะ
โอเค
เขาเป็นเป้แล้วเขาบ่ได้อัดเลยเขาเอาแต่เครื่องไปเมียนไว้ครับ
โอเคนะทุกคนนะนี่แหละครับคือบ้านพักที่ว่าอยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบางซึ่งว่าเป็นซอยเล็กๆซึ่งว่าจะมีแบบนี้เยอะนะ แต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีแขกนักท่องเที่ยวเต็มตลอดครับเพราะว่า เริ่มเปิดประเทศแล้วก็จะเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะทุกคน แล้วเสียดายที่ว่าพิมพ์ไม่ได้เข้าไปถ่ายในห้องนอนให้ทุกคนดูนะเพราะว่า เต็มทุกห้องเลยครับทุกคนครับซึ่งว่าจะหายากนะห้องที่ว่าว่างอ่ะ หายากมากๆแต่ว่ารับรองแล้วครับว่า ห้องนอนข้างในนะสบายสบายแน่นอนเพราะว่าพิมพ์ดูจากรูปที่ว่า คนที่อยู่เคาน์เตอร์คนรับแขกนี่นะเขาเปิดให้ดูสวยสวยงามมากๆครับ แต่ว่าเรื่องเรามาพูดเรื่องอาหารนะทุกคนนะ ราคานี้นะ ราคา คืนหนึ่งอยู่ที่550 บาทแล้วก็ ครับทุกคนนะซึ่งว่าราคานี้ก็มีช่องราคาแหละครับ 450 บาท ราคาถูกสุดแล้วก็ 550 บาท ราคาที่แพงขึ้นมานิดหน่อยนะ แต่ว่าจะไม่มีอาหารเช้าให้นะทุกคนนะ แต่ว่าเขาเจ้าจะมีเพิ่นจะมี ชาแล้วก็กาแฟน้ำร้อนให้เราได้ดื่มกินตอนเช้าครับ ซึ่งว่าเรื่องอาหารไม่ยากนะทุกคนนะซึ่งว่าตรงนี้ก็เป็นจุดใจกลางอยู่แล้ว เราสามารถซอกซื้ออาหารอยู่ตามแถวนี้ได้เลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับตลาดกลางคืนไงทุกคน นะนี่ครับนี่ก็บรรยากาศข้างนอกนะ นี่ มีโต๊ะให้เราได้นั่งพักผ่อนจิบกาแฟตอนเช้าๆครับ นี่ เดี๋ยวดูทั้งหมดนะ นี่คือว่าเข้ามาประมาณจากถนนใหญ่นะทุกคนนะ สักประมาณจาก30 เมตรนี่แหละครับ เดินเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงนี่ครับ นี่คือบ้านพักเฮือนพักหัวเสียง ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมที่ว่าค่อนข้างจะใหญ่นิดหน่อยนะอยู่ในซอยแห่งนี้นะจะหลังใหญ่กว่าหมู่เลยครับทุกคนครับยาวเข้าไปถึงข้างในเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีวิวแบบแบบลาวๆแบบย้อนยุคนิดหน่อย นี่ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้อายอธิบายเลย
คือ standard เนาะMonday to Tuesday นี่ราคา 210,000 กีบ
เจ้า เจ้า
Friday หา Saturday เนาะเขาจะไล่ราคา 250,000 เนาะ
เจ้า
แล้ว Superior ราคา 300,000 กีบศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็น 200,000 350,000 แล้วก็
3,500 เจ้า
Deluxe จะเป็น 350,000 วันเสาร์อาทิตย์จะเป็น 400,000 Triple
โดย
450,000 ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็น 500,000 เนาะ
โดยโดยโดย
อันนี้เป็นModern Family
โดยโดยโดย
อยู่ในห้องมันจะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งแล้วก็เตียงน้อยสองมันเป็นสองห้องแม่นละ
โดยเป็นครอบครัวเลยเนาะ โดยโดย
คือราคาจะ 550,000 แล้วก็ราคา 650,000 คือศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อโดย
ตัวนี้เป็นColonial Triple นี่จะเป็นห้องสามเตียงแยก
อ๋อ
สามเตียงแยกแต่ห้องน้ำก็ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในโรงแรมนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ราคา 550,000 กับ 650,000 แล้วตัวนี้ก็เป็นห้องครอบครัวคือกัน
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
อันนี้นี่ราคา 650,000 กับ 700,000 นี่คือห้องมันจะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งแล้วเตียงน้อยสองแล้วก็จะมีห้องรับแขกต่างหาก
โดยโดยโดย โดยโดยแล้วเรื่องอาหารเช้าอาหารหยังได้มีให้ครบหมดเลยบ่
ตัวนี้จะบ่มีอาหารเช้าเจ้า
บ่มีเลย
เลย
ทุกราคาถือว่าบ่มี
ราคานี้จะมีแต่ราคาห้องอย่างเดียวเลยจะบ่มีอาหารเช้า
อ๋อนี่คือราคาห้องแต่ว่าเรามีอาหารทางอยู่ในนี้แล้วบ่
อาหารนี่มีแต่
แบบเรามีขายอยู่ในนี้บ่
เราสามารถสั่งอยู่นี่ก็ได้หรือว่าเราจะไปหากินแถวตลาดเช้าบ่อยู่
อ๋อโอเคเพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะอยู่ไกลบ่อนแหล่งอาหารหลายอยู่
มันจะง่ายๆ มันจะม่อๆนี่ แม่นแหละ
โอเค โดยขอบใจหลาย
แต่เขาจะมีบริการคือรถสกูตเตอร์บ่รถไฟฟ้าสิมีหลายราคาให้เลือก
โดยโดย โดยโดย อืม โดยโดยโดย
จ้ะ
มีประมาณจากห้อง
เขามีทั้งหมด39ห้อง
39
ด้วย
39ห้องโอเคขอบใจหลายๆโดยโดยโดยขอบใจ
เจ้าเจ้าเข้าใจ
นี่นะทุกคนซึ่งว่านี่ก็ เป็นอีกตึม ซอยหนึ่งที่ว่าอยู่ติดกับหลังของโจมาเลยนะ ติดข้างล่างของโจมาเลยครับซึ่งว่า นี่ครับป้ายโรงแรมก็ My Lao Home นะ My Lao Home นี่ครับ โอเคนะทุกคนนะซึ่งว่า FC คนไหนที่ว่ามาเที่ยวหลวงพระบางก็สามารถมาเลือกได้เลยซึ่งว่าหลังนี้เพิ่นก็จะมีรถสกูตเตอร์หรือว่ารถไฟฟ้าให้เราได้ขี่ ชมตัวเมืองนะทุกคนนะ ถ้าใครไม่อยากเช่ารถตุกๆหรือว่าเช่ารถตู้นะทุกคนนะ โอเคครับนี่แหละครับซึ่งว่าตัวนี้ก็จะไม่มีอาหารเช้านะส่วนมากจะไม่ค่อยมีอาหารเช้าครับเพราะว่า เป็นบ้านแบบหลังเล็กไงทุกคน แต่ว่าตัวหลังที่ว่าพิมพ์เข้าไปเมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่แหละ อ่าฮะ นะคนนะโอเคครับขอบคุณครับ